ยาอันเป็นต่อมลูกหมากพี่น้องเอ้ย แต่เฮาบ่ฮู้ว่ายี่ห้อ ฮู้ว่าชื่อหยังพี่น้อง ตัวภาษาอ่านบ่ออกพี่น้อง ตัวภาษาเนาะพี่น้องเนาะ มีตัวภาษาอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย กล่องหนึ่งกะ 300,000 พี่น้องเอ้ย เป็นเงินกะ 600 บาทกล่องหนึ่งพี่น้อง มี 30 เม็ด กินมื้อละเทื่อพี่น้องเอ้ย มื้อละเม็ดนะพี่น้อง นี่อันสิเป็นตัวลาวพี่น้องเอ้ย กินเทื่อละเม็ด วันละครั้ง ตอนเช้าอย่างเดียว หลังอาหารพี่น้อง เพิ่นให้กินยาตัวนี้หมดก่อน ก็เลยต่อยาต่อมลูกหมากเพิ่นว่า ถ้าอาการเฮาดีขึ้นก็เพิ่นก็สิแม่น ถ้าอาการเฮาดีขึ้นเฮาก็ไปต่อเอานำเพิ่นเนาะพี่น้อง มันคือกันบ่พี่น้อง ยาต่อมลูกหมากอยู่ไทยนะพี่น้องเนาะ อันนี้จักชื่อหยัง อ่านก็บ่ออก เมื่อยนำ เป็นโรคพี่น้องเอ้ย มีแต่โรค ตื่นมาก็แจ่มอากาศพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ว่าอยู่ในประเทศและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวภูไทบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตื่นมาก็แจ้งจ่างป่างพี่น้อง บ่ได้ไปเยื้องอึ่งใช่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืน เพราะว่าบ่มีไผเอาลูกชายเนาะ นอนอยู่กับลูกชายสองคน สาวการ์ตูนก็ไปทำงานอยู่ไทยแล้วพี่น้อง หลังจากที่พาเฮาไปหาหมอวานนี้พี่น้องเอ้ย พาบ่าวภูไทไปหาหมอวานนี้พี่น้อง ไปตรวจเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย ที่เฮาเยี่ยวบ่สะดวกนะพี่น้อง ครับ สบายดีอีกรอบพี่น้อง เมื่อวานเฮาไปหาหมอพี่น้องเอ้ย หาหมอกับสาวการ์ตูน เพิ่นไปทำงานแล้วพี่น้องเอ้ย สาวการ์ตูนก็หาหมอเรื่องเยี่ยวบ่สะดวกพี่น้องเอ้ย มันก็มีใบอันนี้มาให้เฮาพี่น้องเอ้ย เอ็กโกพี่น้อง เอ็กโก เอ็กตาซาวด์ เพิ่นตรวจแล้วก็เพิ่นพบว่ามันเป็นหินปูนพี่น้องเอ้ย หินปูนคือเก่า แล้วก็มีต่อมลูกหมากพี่น้อง เป็น เอิ้นว่าหยังเนาะ อยู่ไทยเพิ่นเอิ้นเนาะ เพิ่นเอิ้นหยังเนาะ ต่อมลูกหมากพี่น้อง กำลังเริ่มก่อโตพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นจัดยาให้เฮาพี่น้อง กินไป เพิ่นว่า ถ้าไคแน่ก็มาต่อพี่น้อง ยาบักหลายนี่พี่น้องเอ้ย ยาหลายๆ หนึ่ง ยาเฮา ยาเฮาพี่น้อง ไปหาหมอมื้อวานนี่พี่น้อง เป็นคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย เหี่ยวบ่สะดวก หมอเพิ่นตรวจ พ้อว่าตรวจเอ็กโก เอ็กตราซาวด์เบิ่ง และเป็น มีหินอุดปูนพี่น้อง หินอุด มีหินปูนพี่น้องเอ้ย อุดตันเนาะ แล้วก็ต่อมลูกหมากกำลังเริ่มพี่น้อง กำลังเริ่มก่อโต เบิ่งบ่ฮู้เฮาพี่น้อง หม่องนี้พี่น้อง หม่องนี้สิเป็นต่อมลูกหมากเพิ่นว่าพี่น้อง หม่องนี้ก็จะเป็นหินปูน ทางเทิงมาจักหน่อยพี่น้อง กำลังก่อโต เอ็กตราซาวด์เนาะ หมออยู่ฝั่งเฮานี่พี่น้องเอ้ย ค่ายาก็ 190,000 พี่น้อง แล้วก็มียาแบบ ยาต่อมลูกหมากต่างหากพี่น้อง เพิ่นจัดมาให้ สาวการ์ตูนก็ไป หลังจากที่พาไปหาหมอ เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้องเอ้ย ไปพัดบ่มีงานพี่น้องเอ้ย หมู่หาให้อยู่ตอนอยู่บ้านนะ งานเลี้ยงผู้เฒ่า บัดไปเขาเจ้าเอาคนก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็นอนอยู่ห้องหลานสาว บ่มีงานเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าพี่น้องหรือว่าเอฟซีทุกคนมีงานก็แนะนำให้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ตกงานอยู่ สาวการ์ตูนตกงาน มีงานเฮ็ดซ้ำ งานเข้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ สาวการ์ตูนบ่มีงานเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ไปพัดบ่มีงาน เงินกินข้าวก็สิบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ห้องหลานสาวพี่น้อง ตอนโทรอยู่บ้านพัดมีอยู่ บัดไป พอไปแล้วเขาเจ้าเอาก่อนเนาะ เลี้ยงผู้เฒ่าอายุ 60 ปี ผู้หนึ่ง 80 พัด ผู้หนึ่งมีสองหม่อง แต่ว่าผู้หนึ่ง 80 ก็ เพิ่นก็เข้าห้องไอซียู แล้วก็สาวการ์ตูนก็เลยบ่อยากไปเนาะ ถ้าเอฟซีมีงานก็แนะนำให้เฮาได้เด้อพี่น้องเด้อ งานพวกเลี้ยงผู้เฒ่า เลี้ยงเฮ็ดงานบ้านเนาะ เพราะว่าตอนตกงานแล้วสาวการ์ตูนก็ไปเฮ็ดงาน บ่มีงานเฮ็ดงานเข้าเลย ฝนตกเมื่อคืนพี่น้อง กงยมก็หักพี่น้องเอ้ย ง่ามันพี่น้อง ถืกสายไฟขาดเลยพี่น้องเอ้ย สังกะสีกะไปคือกันพี่น้อง สังกะสีเฮือน เฮือนหลังนี้พี่น้อง ไม้กะทับกกงิ้วพี่น้อง ทับหน้าห้องน้ำพี่น้อง สังกะสีแม่นทับห้องน้ำพี่น้อง โพดโพฝนเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย ไม้หักสนั่นอยู่พี่น้อง ผมสังเกต พายุแบบอันตรายเลยพี่น้องเอ้ย หมากเห็บก็ตกพี่น้อง ตกแฮงอีหลี ตาย่านพี่น้องเอ้ย เกือบมันตูมน้อยเฮาไป ตกมื้อก่อนพี่น้อง บ่แม่นมื้อคืนนี่พี่น้อง ตกมื้อก่อนนะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เกือบไป สังกะสีเกือบไปคือกัน กกกล้วยคือเกือบหักคือกัน หนัก ฝนแบบฝนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บ่จักหมากเห็บ บ่จักอิหยังลงมาบาดเดียวเลย กะย่านพี่น้อง อันตราย เฮือนพัดประตูมันทันมีเนาะ เฮาย่านสังกะสีไปก็บ่แฮงพี่น้อง ย่านมันอุ้มไปเนาะ ดีแต่ว่าเฮาสาบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาบ่ทันได้ก่อสาบ อันตรายเฮือนกะ หลังจากฝนตกพัดแล้ว อากาศกะปลอดโปร่งพี่น้องเอ้ย เย็นชุ่มชื่นเลย เปียกขนาด ลูกชายอยู่เฮือนป้าบุญพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับต้มอึ่ง เฮาก็จะเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยๆเนาะ ช่องบ่าวภูไทบ้านนาเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ เฮ็ดคลิปต่อไป สบายดี อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดี